bleach brave souls。
สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมากดกาชาข้ามปีกัน แต่เรามีเรื่องที่จะต้องสารภาพก่อนว่า จริงๆแล้วเราได้ถอดใจการทำคลิปนี้ไปแล้ว เพราะหลายๆอย่างที่ได้จบลง แต่ว่ามันจะดีแล้วจริงๆหรอ จะไม่มีอะไรทำสำเร็จเลยเนี่ยนะ ไม่ เราจะจบได้ก็ต่อเมื่อคนอื่นมีความสุขแล้วเท่านั้น เอาละทุกคนมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะ นี่เลย และคำตอบของชุมชนที่เราได้ตั้งไว้นั่นก็คือตัวนี้นะ อิจิโกะ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า ลุยไปเลย ลุย
ようこそエクスキュージョンへ。
ไม่ เราจะไม่ทำสูตรอะไรทั้งนั้น เราจะสู้ด้วยพลังใจของเราเนี่ยแหละ ไปเลย
さよなら。世界でただ一人、私を喜ばせた人よ。
โอ้โห เหมาตู้จริง ขาดใคร มาสิ ไม่ยอมแพ้หรอก ขาดน้องแบมตัวเดียว
指一本だって使わない。頭の中だけで君を殺してみせよう。
เออ โดนฆ่า โดนแกมมี่ฆ่า เออ ไม่ ไม่ยอมแพ้ อ่า ต่อให้เสียอะไรทั้งหมด เราก็จะทุบมัน เออ ออกมาให้ได้ อ่า
私の爆撃は防げないのよ。
โอ้โห โอ้ my god ครบจริง มา เหลือตัวเดียวละ ตัวเดียวละ มา ต้องมาละ คนสุดท้ายน่ะ โอ้ my god
トン、トン、カラ、カラ、トン、カララ。
โอ้ ยังไม่ใช่ ไม่มานะ ยังคงไม่มานะ โอ้ my god พอไหมเนี่ย ไม่ได้ดูไว้ด้วย เออ กันหน่อย โอ้โห อันนี้ก็คือสภาพเราตอนที่ไม่ได้ใช้สูตรนะ โอ้ my god เอ้ย หมด ไม่พอ วอด แย่แล้ว ช่วยทำให้เห็นหน่อยได้ไหม
俺のシュリフトはD。力の名はザ・デス・ディーリング。
ใครเนี่ย โอ้ นัดเลยว่ะ สมแล้วที่เป็น ไอ ดี พี วี พี เนี่ย โอ้ยตกใจป้า โอ้โหป้า โอ้ my god ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไป
消えるな、消えるな、消えるな、消えるな。ソウルソサイティをめちゃくちゃにしたのはてめえかって聞いてんだよ。
เออ ยอม มา เรามาอัพให้เต็มแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า ว่าจะไหวไหม
みんな死なせねえぞ。
ไปเลย มีกันธาตุ มีกันทุกธาตุไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ส่วน status ของที่ใส่ก็ตามนี้เลยนะ เป็นตัวตีใกล้นะ แต่ไม่เห็นมอนเลยครับ หายหมดเลย โอ้โหรีไวด้วยนะ โอ้โหเรื่อง recharge นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เอาจริงๆตัวนี้น่าจะเล่นมือมากกว่าตัวแปดปีนะ <laughs> แต่ว่าทำให้เห็นเลยว่าไหวนะ เอาละ เรามาดูท่าไม้ตายกันนะ ใครเดี๋ยวเบียคุยาเดี๋ยวมันตาย เออ เป็นเสียงที่แบบสะใจมาก
大丈夫。
โห เข้มเกิน <laughs> เอาล่ะ ทุกคนก็อย่ายอมแพ้นะ ปีหน้าก็สู้ไปพร้อมๆกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย